วัตถุดิบในการทำโจ๊กมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากทำโจ๊กนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหาวัตถุดิบอะไรแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาวัตถุดิบสำหรับการทำโจ๊กครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ คือการทำโจ๊กเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเราก่อนนะครับ ว่าเราอยากทำโจ๊กแบบไหนนะครับ มันจะมีหลายหลายอย่างมากครับ เป็นโจ๊กไก่นะครับ โจ๊กหมูอะไรประมาณนี้ครับ เราต้องตั้งคำถามก่อนว่าเราจะขายโจ๊กอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกวัตถุดิบหลักๆในการทำโจ๊กดีกว่านะครับ ก็คือเอาประเภทเนื้อก่อนนะครับ หัวข้อใหญ่ๆเลยก็คือประเภทเนื้อนะครับ เนื้อก็จะมีพวกเนื้อไก่ ถ้าเราทำโจ๊กไก่นะครับ เราก็ใช้เนื้อไก่ เนื้อไก่ก็มีอะไรบ้างอ่ะ อาจจะมีพวกเนื้อไก่ตับไก่นะครับ พวกเครื่องในที่เป็นไก่อะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นอิสลามใช่ไหมครับ หรือว่าใครที่ไม่เป็นอิสลามแต่อยากทำโจ๊กไก่ก็ลองเข้าไปหาพวกเนื้อไก่ดูนะครับ ประเภทเครื่องในไก่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ประเภทเนื้อหมูนะครับ ก็เนื้อหมูหลักๆเลยก็จะมีพวกตับ พวกไส้ ตับไส้นะครับ พวกกระเพาะอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ หมูใช้หมูแบบไหนนะครับ ก็ลองไปหาดู ใช้หมูแบบหมู 100% เลยไหม หรือว่าหมูติดมันนะครับ ตับนะครับ ก็ลองไปเลือกหาดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่นะครับ วัตถุดิบประเภทเนื้อก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วไข่มีอะไรบ้างอะ ไข่ลวก ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้านะครับ เราก็ลองไปหาดูว่าเราจะใส่ไข่อะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เพิ่มเติมเข้ามาหน่อยนะครับ สำหรับใครที่อยากใส่พวกโจ๊กเห็ดหอมอะไรแบบนี้ก็ใส่เห็ดหอมเพิ่มเข้าไป พวกโจ๊กกุ้งนะครับ ก็ใส่กุ้งเข้าไป แล้วก็พวกปลาหมึกก็อาจจะเป็นพวกโจ๊กต้มยำอะไรแบบนี้ก็มีนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ อันนี้เป็นผมเพิ่มเติมไปให้นะครับ ว่าเราอยากได้วัตถุดิบแบบไหนนะครับ ไปใส่โจ๊กกันนะครับ ก็หัวข้อที่2ครับ หัวข้อใหญ่ๆก็จะเป็นในเรื่องของประเภทของผัก ผักหลักๆแล้วทำโจ๊กมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ มันก็มีต้นหอม มีขิง มีผักชีนะครับ มีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอะไรก็ลองไปหาอย่างนั้นดูนะครับ ชอบต้นหอมก็ใส่ต้นหอม ชอบผักชีก็ใส่ผักชีนะครับ ก็มีต้นหอม มีขิง มีผักชีนะครับ ส่วนใครที่ชอบกระเทียมเจียวก็เพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ ไปหัวข้อที่3เลยนะครับ หัวข้อใหญ่ก็คือพวกเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็หลักๆก็มีหลักๆเลยมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ มีน้ำส้มนะครับ มีน้ำปลา มีพริกไทย มีน้ำตาล พริกป่น แม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ถ้าเป็นพวกชุดน้ำส้มก็จะมีพวกชุดน้ำตาลน้ำส้มนะครับ ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ก็เอามาด้วยก็ได้นะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ มี3หัวข้อใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าใครมีปากกาก็เอามาจดไว้ก็ได้นะครับ ใครมีปากกาก็เอามาจดไว้นะครับ แต่ผมขอทวนอีกรอบนึงนะครับ ประเภทเนื้อนะครับ วัตถุดิบสำหรับทำโจ๊กนะครับ ประเภทเนื้อก็มีเนื้อไก่นะครับ ก็เนื้อไก่ก็มีอะไรบ้างอ่ะ มีตับไก่ มีเครื่องในไก่ มี เราลองลิสต์ออกมาดูครับว่าถ้าเราจะทำเมนูไก่ ไก่ต้องมีอะไรบ้าง มีตับไก่นะครับ มีไส้ไก่อะไรพวกนี้ มีต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องในไก่ทำมาทั้งหมดนะครับ ท่านก็ลองเขียนออกมาดู ถ้าเป็นพวกหมูก็เป็นพวกหมู ไส้ตับแล้วก็ไข่นะครับ ไข่เราจะเลือกแบบไหน มีไข่ลวก ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้านะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องเป็นกระเพาะ เป็นเห็ดหอม เป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก ก็ลองเพิ่มเข้ามาดู อันนี้เป็นในส่วนของประเภทของเนื้อนะครับ ส่วนประเภทต่อไปนะครับ เป็นประเภทผักนะครับ ทวนครับ อันนี้ทบทวน ประเภทผักก็จะเป็นพวกต้นหอม ขิง ผักชี ก็หาได้ตามทั่วไปนะครับ แล้วใครชอบกระเทียมเจียวก็เอามาใส่ ประเภทเครื่องปรุงนะครับ น้ำส้ม น้ำปลา พริกไทย น้ำตาล พริกป่น แม็กกี้ ซีอิ๊วขาว แล้วก็พวกชุดน้ำส้ม พริกน้ำปลานะครับ ก็สามารถไปหาดูได้นะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครฟังไม่ทันก็หาอะไรมาจดๆไว้ก็ได้ครับ ก็หลักๆวัตถุดิบในการทำโจ๊กหรือการเตรียมโจ๊กก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากเพิ่มเติมอะไรก็เพิ่มเติมเข้ามาดูได้เลยนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ การทำโจ๊กมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูครับ ไปลองไปหาซื้อได้ตามเนี่ยร้านค้าตลาดสดอะไรพวกนี้น่าจะมีหาซื้อได้ง่ายครับ บ้านเรา โอเค หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ